ไปละอืมเหนื่อยมาก ถ้าหากจะไม่ไหวละอืมไม่ไหวจริงๆสงสารน้อง
สามารถมีเป็นถุงโคซิโร่
สงสารนะ สงสารน้องนะอืมไม่ไหวมั้ง
เป็นแต้มได้ไม่ใช่เหรอวะ
เหมือนกับไม่ค่อยจะไหวน่าจะให้นั่งเล่นเฉยๆละอืม
อันนี้
ให้กำนอนเถอะ ให้กำนอนเถอะ
นอนเนาะ
คืออะไรถ้ากลับไม่ไหวก็นอน
ให้กำนอนเถอะเนอะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
กลัวไม่สบาย
เราจะได้เป็นแต้มไง
อืม
อะไรนะ
พรุ่งนี้เจอแดดด้วย
โดไม่โด
หนักมากๆ
แล้วเราเล่นให้เราได้ บอกไปพี่โดให้กลับ ยังไม่ได้
จริงจังมากเลยอ่ะถ้าแพ้มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มี
ไม่ไม่มี
อืม
ถ้าแพ้ถ้าแพ้ได้สามารถไปนอนได้เลย
สงสารอ่ะ แต่น้องน่าจะอยู่ข้างบนไม่น่าไปแกล้งน้องเลยอ่ะ โคน สงสารนะ ได้ครับเดี๋ยวบอกครับ ได้ฮะเดี๋ยวบอกกลับให้เพราะว่าน้องน่าจะเหนื่อยมากๆมากๆจริงๆก็เมื่อกี้เดินเข้าไปในห้องแล้วพี่พี่เบคบอกว่าเออน้องเหนื่อยแล้วอืม ก็เดี๋ยว มายบอกน้องให้นะครับ อืมยังไงขอโทษทุกคนด้วยตอนแรกก็ว่าจะเล่นด้วยกันนี่แหละแต่ว่าอืมเนาะ นะ พี่มาไลฟ์ต่อเถอะค่ะให้ไลฟ์ต่ออีกเหรอ เหนื่อยแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะไอพวกข้างหลังจะอาบน้ำหมดแล้วอ่ะ ให้กับพักผ่อนได้ครับเดี๋ยววันนี้กัฟน่าจะย้ายไปนอนกับป๊าป๊าหม่าม้าส่วนพี่มายนอนกับหม่าม้าพี่มายแล้วก็นอนกับน้องเฟิร์สอืม นะ ง่ายๆเพราะว่าให้นอนกับครอบครัวไปแล้วก็ที่เหลือก็ห้องใครห้องมันเหมือนเดิมครับผมใช่ ครับ พี่กอฟพี่กอฟพี่กอฟก็ take care นะครับผมรักพี่กอฟมากๆขอบคุณพี่กอฟมากๆเลยครับทุกคนอย่าลืมนะครับขอบคุณพี่กอฟด้วยครับพี่กอฟอัครนันท์นะฮะที่เป็นไอจีอันนี้อยู่เนาะเดี๋ยวเราสามารถปักหมุดได้นี่นี่ครับไม่ปักหมุดไปแล้วก็ขอบคุณพี่กอฟ มากๆครับที่สนับสนุนพวกเราทุกๆคนนะฮะในเรื่องของที่อยู่แล้วก็อาหารการกินนะครับอืม เปลี่ยนเป็นไม้ดีกว่าไม่เอาแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ววันนี้โอ้โหทั้งวันแล้วอะไรก็ไม่รู้แต่พวกมันแกล้งผมเนี่ยอืมจะร้องไห้ อุ้ยปวดหัวนะฮะยังไงก็ขอโทษด้วยที่น้องน่าจะพักผ่อน มากๆเดี๋ยวให้พี่แก้มพูดดีกว่า พี่แก้มไปไหนแล้วอ่ะพี่แก้ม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  พี่แก้ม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  เดี๋ยวพี่แก้มบอกแล้วกันครับผม ขออนุญาตนะคะพี่แก้ม อ๋อห้องน้ำเหรอ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรพี่ ขอโทษครับเดี๋ยว อาจจะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไมค์จะพยายามลอง เล่นกับน้องดูก่อนถ้า น้องไหวอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองแกล้งๆจะพยายามนะฮะว่า คุยกับน้อง น้องน่าจะเหนื่อยมากๆแหละเหนื่อยมากมากๆจริงๆที่เห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับผม เฮ้ยไลฟ์อยู่แต่ว่าเอ้ยบอกลาแฟนคลับหน่อยจะไปนอนแล้วนี่ <laughs> แกล้งหน่อยแล้ว ครับก็เดี๋ยว ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ <laughs> ยี่เด็กน้อย ไหวไหมอ่ะโอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บไป